รัฐวัฒน์จัดให้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิเมเจอร์แคร์ให้ความสำคัญในการให้โอกาสแก่น้องๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตามวิสัยทัศน์ของมูลนิธิเมเจอร์แคร์ที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆที่ขาดโอกาสทางสังคมจากทั่วประเทศภายใต้โครงการห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมอบโอกาสทางการศึกษาไปแล้ว 75 โรงเรียนใน 64 จังหวัดเพื่อเปิดพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับเด็กๆได้มีโอกาสเข้าถึงสื่อดิจิทัลที่มีคุณภาพนำความรู้ที่ได้จากการชมภาพยนตร์การ์ตูนและสารคดีสร้างสรรค์ไปปรับใช้และเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตโดยในครั้งนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มอบโลกกว้างแห่งโอกาสให้กับน้องๆใน 2 โรงเรียน 2 จังหวัดได้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 จังหวัดปัตตานีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 58 จังหวัดนนทบุรี โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณอรุโณชาภานุพันธ์กรรมการมูลนิธิเมเจอร์แคร์และพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมถ่ายทอดพูดคุยถึงเรื่องราวการทำงานเพื่อสังคมทั้งวิสัยทัศน์โปรเจกต์ต่างๆและก็ความคืบหน้าของโครงการผลการตอบรับและประโยชน์ในมิติต่างๆที่เด็กๆและเยาวชนรวมถึงสังคมได้รับจากโครงการของมูลนิธิเมเจอร์แคร์มาอย่างต่อเนื่องโดยมีองค์กรเอกชนเป็นภาคส่วนสำคัญที่เข้ามาร่วมกันพัฒนาและก็เพิ่มโอกาสสนับสนุนโครงการให้คืบหน้าและก็ขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาเพื่อสร้างพื้นฐานให้กับเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีตัวแทนของน้องๆที่มาร่วมแสดงโชว์ชุดพิเศษถึง2ชุดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโขนรามเกียรติ์และการเต้นประกอบเพลงที่ทุกคนนั้นทุ่มเทฝึกซ้อมกันมาอย่างดีเพื่อเป็นการขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้มอบโอกาสและเติมความสุขให้กับน้องๆผ่านโครงการห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ณโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา